ปังสุดๆแบบชุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีประกวดหนุ่มสุดฮอตในแบบระดับโลกสำหรับแมนฮอตสตาร์อินเ n อร์เนชั่นแน2023ขอแสดงความยินดีกับ RJ d e เจเด c วราซ a back to back victory for his country ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ B2B คว้ามงระดับโลกได้ถึง2ปีซ้อนโดยงานนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Hey guys This is RJ De Vera, your Manastar Star International 2023. Thank you so much, Captain I am Christian De Los Santos. I am your manastar Star International first runner-up. Hello, my name is Sang Jo from Korea. I got the second runner-up in manastar International. Thank you. Hi, my name is Noah Chandler. I'm from Canada and a Man Hot Star 2023 International. <laughs> the third runner up. sorry, international 2023. my heart is like exploding. yeah, i don't know what to think. there's a lot of in my mind, but i just wanted to thank god and thank i would like to thank a lot of people who supported me along my journey. yeah, we did it. you know, it's i work hard for this. I just want to sink in that I actually won the international pageant. Thank you so much. I actually feel like a little bit um, sad while they're um, announcing because um, it's about to get over and uh, I'm gonna miss all these boys and uh, I hope to see them all again soon. And yeah, that's how I feel. But I'm very happy for RJ. I, I think that he really deserves uh, to win. In fact, I came here to be a menastar, so. But he and he deserve it. I'm really happy to and congratulations, bro. Thank you, bro. Thank you. Thank you. The amount of hard work and dedication that these two have put in, it, it's like actually phenomenal how much they've taught me. Uh, even like when we were doing preparations, they gave me so many pointers, so many tips, because this is my first pageant, and yeah, no, they are like they deserve it.

แล้วตรงนี้เราก็จะบอกว่าไงะรู้สึกตื่นเต้นด้วยแล้วก็ดีใจด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทีมที่ซัพพอร์ตขอบคุณเวทีแมนทอสซาอินเทอร์เนชั่นแนลที่ทำให้เราทุกคนได้แบบมายืนโชว์ความสามารถตรงนี้เ <laughs> ชื่อว่าวันนี้ดิวินเนอร์สมศักดิ์ศรีมากๆทุกคนสมตำแหน่งทุกคนครับ To give thanks all of this to my fans, to my supporters, my families and friends. Thank you so much for the reason why. i was able to push through my limits and uh, yeah sometimes i didn't want to to, to uh, get into uh, get that you know there's so much in my mind right now i just want to thank god yeah really this is all for him <laughs> ในในการจัดงานครั้งนี้มันก็ก็คิดว่ามันก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าจะในปีถัดๆไปก็ให้มีผู้ถือลิขสิทธิ์ในเ,เยอะขึ้นในแต่ละประเทศ <ฮะ S 1> กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่มันจะมีประเด็นบางประเด็นคือเขาเตรียมตัวไม่ทัน <ฮะ S 1> แต่ปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะมากกว่า10ประเทศ แน่นอนครับก็อย่างอย่างว่าแหละครับประเทศไทยเป็นเมืองของการประกวดและตอนนี้ก็คือเราก็จะเห็นเลยเวทีมีมากเือทั้งเวทีผู้ชายเวทีผู้หญิงสาวเภยสองแล้วก็ในกลุ่มของธุรกิจนางงามธุรกิจประกวดเนี่ยประเทศไทยผมมองว่าน่าจะเป็นทับแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่กําลังจะมาในตอนนี้ก็ต่างชาติผมได้ยินจากทั้งฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าประเทศไทยนะครับ น่าจะเป็นเซ็นเตอร์ในการประกวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาต้องการซื้อลิขสิทธิ์เราก็เลยถือว่าแมนพัสตาเนี่ยเป็นเวทีที่ผมจะสร้างขึ้นเป็นเวทีของคนไทย100%เซโดยที่ไม่ได้มีเชื้อสายของต่างชาติแต่เราก็ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศที่มาซื้อลิขสิทธิ์เราแล้วเอาไปจัดในประเทศนั้น,น,น ครับผมขอฝากเวทีแมนพัสตาอินเตอร์เนชันแนลแล้วก็เวทีแมนพ s สตาในแต่ละประเทศนะครับผมทั้งของไทยแลนด์แล้วก็ของนา,นานาประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์ไป<ม>ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจในฐานะผู้จัดแล้วก็ผู้ถือลิขสิทธิ์ทั่วโลกนะครับผม,มก็อย่างน้อยเวทีนี้เป็นเป็นเวทีน้องใหม่ที่ได้กระแสตอบรับจากต่างชาติแล้วก็คนไทยเอง เราต้องยอมรับว่ามิกกับโก้ที่ทํางานในไทยนะครับเป็นผู้ถือหุ้สิทธิในไทยก็จัดงานออกมาดีพอสมควรนะครับผมดีมากๆดังนั้นไม่ว่าในบริบททางผู้จัดอยากจะทําแบบไหนอะบอยโอเพนแต่สิ่งสาคัญอะบอยอยากให้บอกว่าเราต้องการโมเดลที่อินพุตเข้ามาในเวทีแมคคาซาอินเตอร์เพราะเราก็ต้องการหาโมเดลแล้วก็ต้องการหาชาเลนจ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นระดับวงการบันเทิงต่อไปครับขอบคุณครับฝากแม่ไทยด้วยไหยคะ